อัปเดตก่อนเดี๋ยวตกข่าวตอนนี้แอปศรีสวัสดิ์ของเรามีฟีเจอร์ใหม่ที่จะช่วยให้เรื่องเงินด่วนของคุณลูกค้าง่ายขึ้นกว่าเดิม
ฮะ มีฟีเจอร์อัปเดตใหม่อีกแล้วเหรอ ที่พี่ใช้ก็ว่าสะดวกแล้วนะเนี่ย
รอบนี้บอกเลย อัพปุ๊บชีวิตคล่องปั๊บฟีเจอร์แรกขอเพิ่มวงเงินออนไลน์สำหรับใครที่ต้องการเงินทุนเพิ่ม แต่ไม่มีเวลาไปที่สาขาก็เปิดแอปเลยประหยัดเวลาสุดๆ ฟีเจอร์ที่ สองสำหรับใครที่สนใจขอสินเชื่อบ้านและที่ดิน ก็สามารถเปิดแอปศรีสวัสดิ์ขอประเมินวงเงินสินเชื่อบ้านและที่ดินออนไลน์เบื้องต้น แค่คุณพี่กรอกข้อมูลก็สามารถรู้วงเงินได้เลยทันที
เฮ้ย พี่เตรียมโฉนดมาพอดีเลยกรอกข้อมูลตรงนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ฟีเจอร์ที่ สาม หากคุณลูกค้าเคยขอสินเชื่อกับทางเราแล้ว ก็สามารถขอสินเชื่อออนไลน์เพิ่มได้อีก ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์สินเชื่อรถยนต์ หรือสินเชื่อบ้านและที่ดิน แค่เปิดแอปก็ทำได้เลยค่ะ หรือถ้าวันไหนคุณลูกค้าต้องการดูข้อมูลบัญชี หรือคู่สัญญา ก็สามารถดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านแอปของเราได้เลยนะคะ และฟีเจอร์สุดท้ายไม่ว่าคุณลูกค้าจะเลิกงานดึกหรือยุ่งขนาดไหน ก็สามารถชำระค่างวดผ่านระบบ คิว อาร์ Code ได้เลยทันที แค่คุณลูกค้าโหลดแอปศรีสวัสดิ์ก็เหมือนยกทั้งสาขามาไว้ในมือลูกค้าเองเลยนะคะ
โอ้โห พี่เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีติดเครื่อง เพราะมันสะดวกขนาดนี้
ตัวช่วยเรื่องเงินด่วนต้องแอปศรีสวัสดิ์สินเชื่อและประกันครบจบในแอปเดียว แอปดีชีวิตคล่องที่ต้องมีติดเครื่อง